โอเคครับผมก็ต้องขอกราบสวัสดีทุกคนที่มารับชมด้วยกันวันนี้ผมภูมิจะเพ AraFamily ครับก็สำหรับวันนี้เนี่ยเราอยู่ในเกม MU Classic นะครับซึ่งเป็นเกมใหม่ที่เพิ่งเปิดวันที่ เก้า พฤศจิกาก็คือวันนี้นะครับเวลา สิบ โมงเช้านั่นเองเนาะแล้วก็ตอนนี้เนี่ยเซิร์ฟเวอร์เนี่ยมีปาไปประมาณ สิบเอ็ด เซิร์ฟแล้วครับเรียกได้ว่าเปิดมาแป๊บเดียวเนี่ยยังไม่ถึงชั่วโมงเลยนะตัวเกมเนี่ยนะครับล่อไปแบบ สิบเอ็ด เซิร์ฟแล้วนะเดี๋ยวผมเล่นเซิร์ฟ สิบเอ็ด แล้วกันนะครับเนาะโอเคมาเดี๋ยวเรามาลองเล่นดูนะครับว่า MU Classic เนี่ยเป็นประมาณไหนอ่ะให้ดาวน์โหลดตัวของข้อมูลเพิ่มนะครับเนี่ยประมาณ เก้าสิบสอง เอ็ม บี เมื่อกี้ใช่ไหมนะครับ โอเคคือตัวของ MU Classic เนี่ยมันโอ้ภาพมันเป็นแบบภาพเก่าเลยอ่ะเก่ากึกเลยนะครับ อ่าอันนี้เป็นนักดาบนักเวทนักธนูแล้วก็นักดาบเวทใช่ไหม ผมชอบเล่นนักธนูนะครับ อืมนักธนูผมเล่นนักธนูแล้วกันนะคือต้องบอกก่อนว่าภาคคลาสสิกเนี่ยผมไม่เคยเล่นมาก่อนเลยนะมิวเนี่ยพอดีผมไม่ค่อยถนัดนะครับแต่ว่ามาลองเล่นดูแล้วกันนะเปิดใจหน่อยเผื่อมันสนุกอะไรประมาณนี้นะครับ หลายๆคนบอกว่าเฮ้ยมีเปิดมาแบบ แปดสิบแปด แบบว่าเวอร์ชั่นแล้วก็เล่นเหมือนเดิมประมาณนี้นะครับเรียกคืนอัตโนมัตินู่นนี่นั่นนะครับรับรับทันทีโอเค อ่าเราสามารถเติมทันทีได้นะครับเติมค่าพลังใช่ไหม อ่าเหมือนเขาให้เรา up level up level นะเอาตัวผมหาย what the hell เอา ใช้งานทันที ใช้งาน ตรวจพบว่ามีคะแนนอัปเกรดที่สามารถจัดสรรต้องการจัดสรรเดี๋ยวนี้ไหม เอ่อเหมือนเราได้ เอ จิ ยี่สิบแต้มใช่ไหม อ่าผมใช้ไปนะ เอ จิ ยี่สิบแต้มอันนี้ เอ จิ สามสิบสองแต้มอ๋อมันเหมือนมันเป็นไอเทมที่เพิ่ม status ให้เราเหรอ เอ จิ ประมาณสี่สิบกว่าแต้มอ่าเนี่ยบวกพลังบวกพลังเข้าไปครับแล้วก็ ใส่ของใส่ของ อ่าใส่ครับสวมใส่ไปบึบเข้ามาอันนี้ก็สวมใส่เข้าไป เอ้ยแต่ปัญหาคือตัวผมหายว่าอะไรวะ อันนี้เติมแต้มทันทีเอาตามที่เขาแนะนำแล้วกันนะครับโอ้โห เชี่ยแต้มผมแบบ เอ จิ พันแปดครับอันนี้คือเริ่มเกมมา strength อยู่ที่ประมาณสี่ร้อยครับคือเน้น เอ จิ กับ strength ไปเลยนะอ่ายืนยันตามที่เขาแนะนำไปเฮ้ยแล้วก็ตอนนี้ตัวผมแม่งอยู่ไหนวะ เอ่อ โอเคใส่ของใส่ของคือตอนคือตอนนี้สังเกตตัวมันตีเองนะตอนนี้ มันตีเองครับอ่ะความสำเร็จสำเร็จแล้วนะครับเยี่ยม แต่ว่าตัวผมหายเนี่ยไม่มีตัวครับเฮ้ย อะไรวะเนี่ย อ่าตั้งค่า เขาตั้งค่าให้ผมแบบปิดกั้นทุกอย่างเลยหรือเปล่าเนี่ยผมอยากรู้นะ แข็งแกร่งตั้งค่าเบื้องต้น จอยสติ๊ก เอ่อล็อกหน้าจอเลือกตัวละครเอ้ามัน แปลกๆว่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เออเดี๋ยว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 เมื่อกี้มันมีไอ้พวกอะไรไม่รู้เด้งขึ้นมานะครับผมก็เลยแบบอันนี้ แป๊บหนึ่งแล้วกัน เอ่อตั้งค่าผมว่าไม่น่าเกี่ยวนะ ล็อกหน้าจอเลือกตัวละคร ตั้งค่าเริ่มต้น เออมันก็เป็นตั้งค่าเริ่มต้นเรานะทำไมเราไม่เห็นตัวละครเราวะ ขอบเขต monster อ่ะถ้าเรายิ่งปรับสูงมันน่าจะยิ่งเห็น monster สูงขึ้นไปเรื่อยๆอ่าการโต้กลับระยะไกลนะครับอันนี้เป็นแบบถ้า เอช พี เราต่ำกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เราก็จะฟื้นฟูเลือดเลยนู่นนี่นั่นนะครับ การตั้งค่าแสดงผลอ่าน่าจะอยู่ตรงนี้ การตั้งค่าอัตโนมัติแข็งแกร่งนะครับ อ่า ซ่อนแบบจำลองผู้เล่นอันนี้เขาเขาเลือกให้เราแบบซ่อนเลยนะมันเลยไม่เห็นใครมั้งนะครับ ผู้เล่นทุกคน อ่าผู้เล่น รวมสมาพันธ์ผู้เล่นศัตรูผู้เล่น เป็นกลาง อันนี้เราผู้เล่นทุกคนลองดูดิ เราก็ไม่เห็นตัวเราอยู่ดีว่ะคืออะไรวะเฮ้ยเกมมันบั๊กหรือเปล่าเนี่ย ผมไม่เห็นตัวผมเองอะ อ่าเติมครั้งแรกครับเติมครั้งแรกเด้งขึ้นมาแล้วแต่ว่า เฮ้ยคืองงไม่เห็นตัวเองอะคืออะไรวะ What the hell Holy shit อ่าซ่อนอันนี้เป็นแบบจำลองผู้เล่นอันนี้ อ่าซ่อนเอฟเฟกต์ skill ผู้เล่นอ่าซ่อนก็ได้ครับซ่อนปีกผู้เล่นอ่าซ่อนรอยเท้าผู้เล่น อ่าลองดูดิมัน ผมลองให้เห็นทุกคนดูดิลองแบบ ลองให้เห็นทุกคนดูดิลองไม่ซ่อนดูดิ ไม่เห็นหาอะไรเลยเฮ้ยเฮียอะไรเนี่ยติดบั๊กแล้วเฮ้ยเกมน่าจะแบบ เฮ้ยอะไรวะ เนี่ยก็มีทุกคนนะซ่อน อสูรอัญเชิญซ่อนแบบจำลอง monster ซ่อนเอฟเฟกต์ skill คือแบบ what the hell คือตั้งค่าเขาตั้งค่าเป็นซ่อนให้เราหมดแต่แม่งแบบไม่เห็นตัวเราด้วยไง อันนี้เป็นแบบสมดุลประหยัดพลังงานก็คือภาพกากไปเลยนะครับแล้วก็ความแข็งแกร่งก็คือค่อนข้างสวยนะ แล้วก็อันนี้โค้ดนะอ่ะโค้ดยังไม่มีนะครับ เก็บเหรียญอ่าชุดขาวเนี่ยเราไม่เก็บใช่ไหมชุดขาวเราไม่เก็บเก็บเพชรเก็บอุปกรณ์อุปกรณ์ยอดเยี่ยมอุปกรณ์นู่นนี่นั่นนะครับ คือปัญหาตัวเนี้ยคือเราไม่เห็นตัวเราเองอะตั้งแต่เริ่มต้นเกมเลยนะเราไม่เห็นเลยครับผมก็เลยแบบ อะไรวะคือตอนนี้มันยังยิงเรื่อยๆอยู่นะเนี่ยตอนนี้ยังยิงแล้วก็อัพเลเวลได้เรื่อยๆนะครับคือพลังโจมตีของเราเนี่ยปาไป สองพัน เนาะแล้วก็เลือดเราหมื่นหนึ่งนะตอนนี้ แล้วก็กระเป๋าเต็มแล้วนะครับกระเป๋าเต็มแล้วก็อ่าเรียกคืน ปรับรวดเดียวแล้วก็มัน มันมีให้โยนทิ้งไหม ของเราเต็มหมดแล้วอะเรียกคืน อ่าเรียกคืนอัตโนมัติ อ่าเรียกคืนอัตโนมัตินี่จะน่าจะคือขายอัตโนมัติหรือเปล่าเมื่อกี้ มันพรึบทีเดียวหายหมดเลยอะ คลังอ่าเรายังไม่ได้อยู่ เอ็น พี ซี เรียกคืน เนี่ยเราได้เป็น อี เอ็กซ์ พี ครับถ้าเราย่อยของเราจะได้เป็น อี เอ็กซ์ พี อ่าเราย่อยของเราจะได้เป็น อี เอ็กซ์ พี ว่ะ เออเราเราเราย่อยของย่อยของไปเลยก็ได้นะของมันกักกากช่วงแรกครับ ค่าพลังผมหน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสนแสนหนึ่งนะตอนนี้ค่าพลัง ผมติดใจตรงแบบตัวละครเราหายไปไหนอะตอนเนี้ย เราสามารถดูอ๋อดูแผนที่ได้ไปชั้นหนึ่งชั้นสองก็คือสามารถวาร์ปไปได้อ๋อ โอเค เมื่อกี้เขาสอนเราอยู่ว่าให้ให้กดตัวของแผนที่นะใช่ไหมให้กดแผนที่แล้วก็เลือก level map ตามชั้นหนึ่งชั้นสองอะไรก็ว่ากันไปเนี่ยผมเห็นแต่เอฟเฟกต์ skill ตัวเองอะตัวละครผมหายอะ What the hell เอ้ยตัวละครหายอ่ะตีบวกครับตีบวก item ไปสามครั้งใช่ไหม โอเค อ่ะแล้วก็ผ่านแล้วแล้วก็ไปวิ่งไปเอานี่ไงเนี่ย เนี่ยเห็นตัวละครแล้วครับตอนแรกไม่เห็นแสดงว่ามันอาจจะต้องแบบกดคลิกเอ้ยไม่เห็นตัวละครอยู่ดีว่ะอันนี้มันตัวอะไรวะ เนี่ยตัวผมเนี่ยยังเป็นลอยๆอยู่เลยเนี่ย โอ้อะไรวะเนี่ยคือผมเล่นใน Emulator แอล ดี Player นะไม่แน่ใจว่ามันเป็นกับปัญหาของ ของไอตัวของผมคนเดียวหรือเปล่านะ เออแต่ว่าเล่นไปเล่นมาก็หนุกดีนะคือผมชอบเกมที่มันฆ่ามอนรัวๆแล้วก็แบบนะประมาณนี้ครับ ก็คือแบบเออมาฆ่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 ารัวๆประมาณนี้นะครับ โอเคแล้วก็อันนี้หลอมใช่ไหมหลอมไอทงหลอม item เอ้ยทำไมเราเห็นตัวเพื่อนแต่ตัวเราเองเราไม่เห็นวะ มันมันซ่อนเพื่อนไม่ใช่เหรอทำไมมันแบบผมงงว่ะตอนนี้เกมน่าจะแบบมีปัญหาแน่เลยอ่ะเขาบังคับเราไปชั้นสองครับโอเคไปชั้นใต้ดินชั้นสองนะครับแล้วก็อ่ะใส่ของใส่ของไป แล้วก็รับของแล้วก็อ่ะไปฆ่า monster ต่อนะครับเนี่ยตัวเราเนี่ยจะเป็นลอยๆอยู่เลยครับเนี่ยมังกี้ดีล็อกเนี่ยคนอื่น คือเราตั้งค่าให้ไม่เห็นคนอื่นนะแต่เราไม่เห็นตัวเองครับโคตรงง what the hell เออตัวเราแม่งลอยได้อ่ะ อ่า mechanic ของตัวเกมก็จะเป็นประมาณนี้คือมันเป็นแบบแนวคลาสสิกก็คือเน้นปั๊มเวลปั๊มเวลคือถ้าจำไม่ผิดเนี่ยมันจะมีเปลี่ยนคลาสแล้วก็กลับมาจุติเปลี่ยนคลาสแล้วก็จุติเปลี่ยนคลาสแล้วก็จุติไปเรื่อยๆใช่ไหมคือเกมคลาสสิกก็คือแบบว่าเน้นจุติเอาเลเวลเยอะๆแล้วก็ยิงกันรัวๆนะใช่ไหมก็หลักๆเนี่ยตัวเกมก็จะมีประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับ MU Classic เผื่อใครอยากมาลองเล่นดูแล้วกันแต่ส่วนตัวผมตอนนี้ผมติด bug ครับทำอะไรคือตอนนี้ไม่เห็นตัวเองอะนะครับไม่เห็นตัวเองเลยก็เลยงงๆเหมือนกันนะครับอ่าตอนนี้ผมก็เล่นเป็นสายธนูแล้วกันเผื่อใครแบบเอ้ยอยากเล่นสายนู่นนี่นั่นอะไรประมาณนี้เพราะว่าผมไม่รู้ว่าสายไหนมันเก่งสุดนะผมชอบธนูก็เล่นธนูไปประมาณนี้แล้วกันก็สำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็กดแชร์ด้วยกันเจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปวิดีโอนี้ผมก็ต้องขอจบเพียงเท่านี้กันนะครับสวัสดีครับ